อัลฮัมดุลิลละห์ที่ถามว่าการปกครอง ใน3จังหวัดภาคใต้เนี่ยในรูปแบบไหนที่ดีที่สุด ในทัศนะของบาบอเนี่ยคิดว่า ภายใต้การรัฐธรรมนูญแต่ว่าจะต้องเอาอัลกุรอานและสุนนะห์ มาปฏิบัติอย่างเคร่งครัดนะครับ ทีนี้ปัญหานี้นะครับก็คือว่าในการที่จะแก้ปัญหาทุกเรื่องเนี่ย รัฐบาลไม่ต้องหวาดระแวงอะไรครับภายใต้ควบคุมของรัฐบาลแต่ ต้องปล่อยอิสระให้ประชาชน ให้ผู้ที่จะดำเนินการในพื้นที่นี้ให้มีความคิดที่เป็นอิสระนะครับ ดังนั้นจะต้องเอารูปแบบของท่านนบีที่ได้ทำที่มาดีนะห์นะครับแล้วก็จะต้องเรียนรู้ในเรื่องของสุเราะห์ยูซุฟนะครับในอัลกุรอานุลกะรีมซึ่งท่านนบียูซุฟได้ปฏิบัติการ มาแล้วไม่ใช่เพียงแต่ทฤษฎีนะครับปฏิบัติมาแล้วที่ประเทศอียิปต์เมื่อ 5,000 7,000 ปีที่ผ่านมานะครับ คือนบียูซุฟเนี่ยเป็นนบีท่านหนึ่งนะครับแต่ว่า เขาอยู่ภายใต้การปกครองของกษัตริย์นะครับในสมัยนั้นก็คือกษัตริย์รอยาน นะครับคือภายใต้กษัตริย์รอยานเนี่ยเขาก็ มอบอำนาจให้นบียูซุฟดำเนินการในทุกเรื่องทำให้เกิดสถานที่ในประเทศอียิปต์ในสมัยของท่านนบียูซุฟได้ปกครองมีอุดมสมบูรณ์และก็มีความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนในสมัยนั้นสูงมากเลยได้ทำเป็นประวัติศาสตร์เลยซึ่งกำหนดไว้ในอัลกุรอานุลกะรีมในสุเราะห์ยูซุฟซึ่งอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้จารึกและบันทึกไว้ในสุเราะห์ยูซุฟนะครับนี่คือแนวทางหนึ่งนะครับที่เราก็เคยเสนอมาแล้วแก่รัฐบาลไทยหลายต่อหลายเรื่องจนกระทั่งปัจจุบันนี้ก็มีนะครับข้อเสนอนี่เป็นลายลักษณ์อักษรอยู่นะครับ นี่สมควรแก่เวลาแล้วครับขอ